สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ อุ๋งอิ๋งน้องต้นน้ำน้องมะนะครับ สิไป งานการกุศลครับ งานการกุศล สอยดาว
เฮียผอมลงนะเนี่ย
เดี๋ยวมาด้วยแป๊บนึง
สวัสดีค่ะไปสอยดาวกันปะ
ไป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  มาแล้วพี่น้องมาแล้วไปแล้วครับพี่น้องครับ
นางลานางลาตาย
เขาบอกว่าให้น้องต้นน้ำเดินก่อน
ไม่ว่าจะบุญสงบุญส่งปีป่าลอยฟ้า มหากุศลสักคนละแบงค์คนละใบ แบงค์ใหญ่ๆใบแดงๆพี่น้องเราจะได้มีเรี่ยวมีแรงแห่งบุญแห่งกุศลจะได้นำมาเราจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่จนกว่าใครโอกาสนี้กองอำนวยการงานบุญพิธีงานบุญประจำปีนะครับของทางวัดเราก็คงจะเปิดรอรับแรงศรัทธาของพี่น้องสาธุชนทุกท่าน
บ่ได้ฟังบ่ขึ้นมือบ่ว่างเด็ดขาด
ที่เดินมาในวันนี้ครับ สุดท้องน้องสุดท้ายปลายบุญกันแล้วพี่น้องท่านใดมา
ท่านสมศรี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
งานวัด
บ้าน
งานประจำปี
โอ้เสีย
ของวัดประชานิมิตรยังไม่ได้ทำบุญก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเรามางานวัดงานบุญเราก็ต้องทำบุญกันพี่น้องเขาบอกว่าเหมือนจะมาถึงงานวัดนะ
โอ้เสีย ยางดีๆว่าไปเป็นสีลูกบาท ว่าไม่พ่อผม ยางมาแห้งกับคุณ
เพราะฉะนั้นกองบุญหลายที่เปิดโอกาสให้สร้างบารมีกันหลายๆทางพี่น้องที่จะได้ตั้งจิตตั้งใจมาตั้งแต่ด้านล่างตั้งแต่สร้างวิหารพี่น้องอบูชากระเบื้องใส่ตู้เลยครับพี่ชายเขียนชื่อให้เป็นทุนเขียนนามสกุลให้เป็นต่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แพงอีหลี หลังรถกระเด็นออกล่างเลย ผู้เอง ผู้ ร้อยยี่สิบต่อพัดลม เป็นผ้ากันเท่า บ้านเศร้าสองกับพัดลม สองคู่พัดลมเลย
กองกุศลใหญ่
ยังบ่รู้จักว่าประชานิมิตนี่คือพัดลมที่เปิดแจกกับพ่อเบิด
เราจะได้อยู่ร่มเย็นเห็นสุขทุกสถานมีบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์หลังโต
เพิ่นจ้างบดประเทศอีกตัว
มีคอนโดหลายๆชั้นก็เพราะอานิสงส์ที่เรา
มันจะน่าแจกเพิ่มมาอีก หลาย แจกมา
ได้ร่วมสร้างวิหารหลังใหญ่ในวันนี้ทางวัดเราที่กำลังดำเนินการก่อสร้างก็จะได้รอ
เบิดแล้วยังบ่พอจะเอามาอีก รับประกันได้ ถ้าลูกคนมาแจ้วัดขวาวัดขวาจะมาบาทไว้ไว้เครื่องซักผ้าตู้เย็นที่สี
รอรับสายทานศรัทธาผู้เมตตากันทางวัดเจ้าภาพใหญ่
จอแบนแอล อี ดีแจกมาแล้ว
ที่จะร่วมอนุโมทนาสร้างวิหารหลังนี้ให้สำเร็จท่านใดที่มาแล้วพี่น้องไม่ว่าจะ
ต้องคิดว่า ผู้ที่เดินทางมามาแจกจับคน ถามใครจับคน
ผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลสร้างความดีสร้างตัวสร้างตนนะครับกุศล
พอได้พัดลมทุกคนบอกน้องเป็นหมอลำก็มีเลย ที่เป็นตั้งพัดลม นะ
เราแจกฟรีทุกปี
จะอยู่ได้ยังไงเห็นบ่พอเดียวออกเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่
ถ้าเอาไว้เนี่ย
นี่เป็น
ที่เป็นของไผหรอ
เป็นอภิรัชราการจากท่านเจ้าคุณสุธีวัชราพรด็อกเตอร์ หลายอันด้วยนะนี่
ต้นน้ำไปทางนี้ทางนี้
ของสมันบุญอ่ะเราให้มา
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นผมไปนู่น
เห็นดีน้องไม่กำลังใจกัน เพราะว่ามันเป็นงานต้นๆของปี ครับเป็นประชานิมิตแปดเก้าสิบของทุกปี
สามก็ได้จัด
นะครับ ก็ได้จัดมาสามปี
ก็ได้จัด ด้วย
มันมันต้องไปเคลียร์หลังใหม่ก็ได้
วิทย์ หกศูนย์เก้าสี่ประเด็นเสื้อผ้าหมายที่สอง
มาช่วยกันเหมาจ้าช่วยกันเหมามามาอุ๋งอิงมีเวลาอยู่สิบนาทีจ้า
แจกจริง แจกหลายกว่างานกาชาติคุณ
ใครจะร่วมซื้อร่วมทำบุญนะครับสลากมัจฉากับน้องอุ๋งอิงมา
คุณจะบ้าผมจะบ้าขึ้นเดียวเป็นพลเราถึงตู้
แต่งานกาชาติเขาขายยี่สิบสามสิบบาทที่นี่ขายสิบบาท
มาหาผู้
ใครจะร่วมซื้อสลากมัจฉากับน้องอุ๋งอิงมาจ้ามีเวลาแค่สิบนาทีนะจ้ามา
มามาพยายามตัวได้นี่ มามือเดียวไม่ให้เฮ้าพ่อว่า ผู้บาทอุบาย
โอ้ยล่างจะต้องเลยมึง
ไม่เอาไว้แล้วครับถ้าร่อนจะได้
พ่อพ่อ
ตั้งแต่แจกเสือฮะ
เอามานะลูกไอ้ต้นน้ำมาลูกมามาช่วยกันด้านนี้ลูกมามามายืนด้านข้าง
เวลานะครับในเวลาประมาณ สามทุ่ม
เปิดตลับแล้วให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า
น้องมาช่วยกันช่วยกันมามาเข้ามาไดมอนด์มาลูก น้องปันปันน้องปอมแปมมาลูกมา
ท่านเจ้าของเจ้าของเพิ่น
เปิดตลับแล้วช่วยเจ้าของ
เออเจ้าของทางท่าน
มายืนอยู่ด้านหลังคุณแม่ก็ได้มาลูกมา
และที่สำคัญทำลายบัตรทำลายตั๋วด้วย
อ่า
บางท่าน
อ่าบัตร
บาง ท่านขึ้นบางกายเอาบัตรมาหมุนเวียน
เออ
เจอมาแล้วพวกผมเป็นกรรมการผมว่าผมว่า
เขาอื่นมาเวียนเทียนบัตร
แม่น
มาลูกมามาน้องขวัญมา
บางเดียวนี่เพิ่นจะเปิดเองก็บ่มีสิทธิ์ว่าเพิ่นเปิดให้เบิ่งเจ้าของเบิ่งโลด
น้องปอมแปมน้องปันปันมา
ไว้ถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
เพราะว่า มีตาบ่ครับบ่
ถ้าอย่างนั้นเลี้ยงหนึ่งชิ้นนะ
ขอขอขอทางขอทางด้วยนะจ๊ะขอทางคนที่จะเข้าไปซื้อสลากด้วยนะจ๊ะ
ถ้าทุกชิ้นมีตานะครับและประชานิมิตทั้งหมดท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมา มาขี้ตั๋วกรรมการ
เราทำกันด้วยความบริสุทธิ์ครับ
เอามาใครจะร่วมทำบุญกับน้องมาลูกพี่น้อง
ไม่มี ท่านมาตั๋วกรรมการจะทำหมายเลขนะครับไปแล้ว
มามามาเข้ามาเร็วๆ
อ่าวันนี้ท่านจะตั๋วกรรมการไม่ได้
มานะครับมาร่วมมาร่วมซื้อบัตรสลากมัจฉานะครับ
เพราะว่า <laughs> ทางลังคนทางลังคนนี่มาเป็นแบบธุรกิจเลย มาเถียงกับพระมาเถียงกับกรรมการทั้งในคอยได้นั่นก็ไม่อันนี้บัดมา
คอยถ่ายรูปพี่น้องคอยถ่ายรูปซื้อบัตรมัจฉาซอยข่อยสักก้อนนี่
หมายเลขอะไรครับ เสียงดัง
กันนี่ละสรุปวันที่สี่
เจ็ดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะไปให้คนเบิ่งกันแล้วปั๊บตัวละเจ็ดเก้าเจ็ดตัวละสี่ผ่า
มาซื้อสลากมัจฉาซอยน้องอุ้งหญิงนะพี่น้องครับ
เออ เอามาให้แล้วก็บอกพร้อมโลด
เออแล้วก็จำผู้มันเจ้าของเบอร์น้ำอยู่ใส ให้จำ
หมายเลขหาลักที่ลักนะครับที่ลักจะไปกับเบิ้งนะครับทางพัดลมไปพัดลม
มาบัตรละสิบบาทนะจ้าบัตรสิบบาทจ้าสิบบาทสิบบาทมา
ได้ออกไปแล้ว โอ้ได้เสือนายทหารเกณฑ์
ทุกคนมาได้มีความหวังทุกคนนะครับ
ขอเรียนเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้เดินผ่านไปผ่านมาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาเด้อร่วมบุญร่วมกุศลกับทั้งกองมัจจาวัดประสานิมิตรอ่าตอนนี้กำลังวุ่นกำลังอังกำลังมวนกำลังสนุกกันเต็มที่เออมาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันนะครับเนาะ
หมายเลข ประชาครึ่ง
ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละน้อยก็เป็นได้เออมาซอยกันเด้อคนละน้อยอ้าวพ่อเสรีว่าจังใดพ่อเอกว่าจังใดว่าลองเบิ่งดูบัดนี้หัน
กำลังสิมามหาเกียรติตัวนี้
น้อย
แล้วมาแล้วมาแล
น้อย สิบบาทสิบ้บาท
ว
เดี๋ยว
สิบบาท
มามาแล้ว
ให้น้องอุ้งอิงเพิ่นขายตั๋วอยู่หันแต่ว่าให้พูดให้หมอลำเข้ามาในเวทีพี่เด้อ
น้ององค์หญิงเข้ามาด้านใน
น้องอุ้งอิงเพิ่นบ่ได้แต่งตัวมาเพราะเป็นหยังแต่ว่าเอาตัวแทนหมอลำมาแล้ว
โอ้อ้าวตัวแทนขอยินดีต้อนรับคณะตัวแทนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องขอเสียงสวดๆหน่อยครับหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครั
อะไรเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวตัว
เอาฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้ตรงตรงตรงข้างตรงนี้เลย มีความฝันใจเบอร์สองล้านฝั่งนี้มี อะไร
พยุงพแน่พยุงพแน่
เอามีคนแสดงไว้รุ่นนั่น
เออ อ้าว
เจ้าของอยู่ที่ไหน
เออเขามาจากที่ไปใกล้เนี่ย อ้าวบัดนี้กรรมการเตรียมตัวหัวม้วนบัดนี้นั่น
มาครับผมแรกเข้ามาแรกเข้ามาต่อแถวครับ
ไปแม่
ให้เพิ่นเจี๊ยบให้เพิ่นแนะนำตัวซะก่อน
ร้อยหนึ่งคนมา
เอาจับเจ้าปากแฟนเพิ่นซะก่อนเพิ่นห้องบ่แห้งคือเฮาเด้เพิ่นเน้นล่ำเพิ่นบ่เน้นห้อง
สวัสดีครับน้องมานะครับฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับเก็บกระเป๋าใส่กระเป๋าครับ
มามามานะครับผม มัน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 จะมีหนักกว่านี้อีกโยม
ไม่ได้ฟังนะครับเด้อ
วันนี้ตีเริ่มไปไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วตอนนี้ยาวตั้งสี่ไป
สวัสดีครับน้องมานาเพชรบานแพงครับ
สวัสดีครับน้องขวัญ เอาละบัดนี้นี่ฟองสอยดาวแตกเดี๋ยวใจเย็นๆ
สวัสดีค่ะปันปันจริยาเพชรบ้านแพงค่ะผลงาน cover เพลง เพลงของบอสโจค่ะจบแบบเท่ๆปันปันจริยาค่ะ
ครับอันนี้เป็นไผ่เนาะ
พระเอกคนนี้กันมาได้เขาติพระเอกคนนี้
บ่ทันได้ฟังมันมีไผ่ก่อน
พระเอกคนนี้กันมาได้เขาติครับ
ปันปันคุณปันปันจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยบางเนี่ยมาพูดบางเนี่ยมาดู
เอาเสียงมอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดนึงไม่ตัวไม่ตัวตัวสีเขียว
คนหลายครับพี่น้องครับ
เอาต่อไปเลยครับ
สอยดาวแตกแล้ว
คุณปันปัน
ขอถอยก่อน
เรียบร้อยเพื่อนเราบอกพวกขอโทษหลายๆว่าท่านไหนมาฟัง
องค์หญิงอยู่ข้างในครับองค์หญิงอยู่ข้างใน
เอาซอยกันขายบัตรหรือทางบ้างๆยืนซอยกัน เหลือกันมาท่านประกาศขายบัตรซอยกัน
ไปก่อนแล้วเสียบีหายใจไม่ออกครับพี่น้องครับ
ต่อสี่ สามสี่หนึ่ง
สร้างนะครับวิหารหลังนี้ให้สำเร็จต่อไป
เจ้าแล้วเรากันไง
พี่น้องท่านใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญที่
รางวัลแมนครับผม
ไปก่อนครับพี่น้องครับหายใจไม่ออกครับ
ที่พี่พอ
ให้อยู่ยงคงคู่พระศาสนา
ต่อสามสี่หนึ่งของใครเอ่ยเออเอาไปเลย อ้าวทีมงาน
ปาดหมานหมาน
รับบัตร
หมานครับ
เอาเอา
สวัสดีคุณแม่ ครับสวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยคุณแม่
ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา สุขตัว
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ คนหลายอีหลีครับพี่น้องครับ มองยางแทบจะบ่มีเลย เอาโอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ